พี่เจ๊ทำอะไรคะ พี่เจ๊ทำอะไรเหรอคะ
นอน นอน
เกื้อครับ ทำอะไรเหรอ พี่เจ๊ทำอะไรคะ
หนูจะมาชูข้าวโชว์
ฮะ
หนูจะมาชูมาโชว์
เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม เร็วๆ เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ เล่นด้วยกันลูกเล่นด้วยกัน
ตามมาไหน
โอ้ น้องไม่อยากอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะน้องอยากน้องอยากไปเล่นที่อื่นแล้ว
ที่จะมาชุม
หืม
ที่จะมาชุมมาเห็น
เราจะประชุมอยู่
ที่จะประชุมมาเห็นน่ะ
อืม น้องอยากไปอ่ะน้องจะไปแล้วน่ะ น้องเบื่อละ
อยากใช้
น้องเบื่อแล้วลูก เอาขับรถเหรอเอาร้องเพลงด้วย Wheel on the bus เร็ว เอาปี๊บปี๊บปี๊บเหรอปี๊บปี๊บปี๊บ เอาสวิตช์สวิตช์ไง สวิตช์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  บลิงบลิงบลิงอ่ะ บลิงบลิงบลิง where where ยังไง Baby say where where ยังไง Baby say where where ยังไง Where where บ๊ายบายก่อน เร็วๆทำมือด้วย